ขณะที่ท่านนายกรู้สึกรู้สากับกระแส โดดลงมาจับปัญหาคดีบอส สั่งตั้งคณะกรรมการ สอบทานประเด็นข้อเท็จจริง ประเด็นข้อกฎหมาย คดีบอส
ค่ะ
มันก็น่าจะแจ่มใสใช่ไหมสำหรับประชาชนทั่วๆไป
ก็ฟังก็ดูดีมีความหวังมีความหวังไง
มีความหวัง แต่ขณะเดียวกัน ในเวลาเดียวกันอารมณ์ก็ขุ่นมัว
ขุ่นมัว ฝั่งไหนคะ
ขุ่นมัวก็เพราะได้ฟัง คำชี้แจงของอดีตกรรมาธิการกฎหมายของสภานิติบัญญัติแห่งชาติคุณธานีอ่อนละเอียด
อืม
<laughs> ขุ่นมัวตรงไหนครับ ขุ่นมัวตรงประโยคนี้ครับ ผมอยากจะเตือนสติสังคม
อืม
ให้ย้อนดูพฤติกรรมของสื่อ
อืมหลายสื่อ
แปลไทยเป็นไทย แปลไทยเป็นไทยก็คือ
เตือนสื่อ
อยากจะเตือนสติสังคมอย่าไปเชื่อสื่อเยอะสื่อมันปั่นข่าวบอส
อืม อืม
สื่อพิพากษาไปแล้ว
อืม
หลายต่อหลายเรื่องพิพากษาไปแล้วเป็นไงอะในที่สุดศาลบอกว่าไม่ผิด ถือดอกไม้ธูปเทียนไปขอขมาเขาไหม
อืม
เกิดอารมณ์ขุ่นมัวขึ้นมาทันทีเลยอ่ะพอละจบมากลับมาเรื่องนี้ต่อ
ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่ คุณอรรถพลใหญ่สว่าง
อืม
วันนี้คุณอรรถพลใหญ่สว่างไม่ใช่อัยการสูงสุด
ค่ะแต่เป็นประธานคณะกรรมการอัยการหรือเราเรียกย่อๆว่ากอ กอ
ครับ
คณะกรรมการกอค่ะ
เราจะไปเปิดใจประธานคณะกรรมการอัยการกันคุณอรรถพลใหญ่สว่างนะครับ
ใช่ค่ะเพราะว่าคุณอรรถพลเองก็มีความห่วงใยกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วก็มีข้อแนะนำไปที่ทางสำนักงานอัยการสูงสุดด้วย
ครั้งนี้ต้องถือเป็นวิกฤตอัยการนะ
ใช่
ครั้งนี้ต้องถือเป็นวิกฤตองค์กรอัยการครั้งยิ่งใหญ่ที่สุดเลย
ค่ะ อ่ะพร้อมแล้วไปกันที่คุณอรรถพลใหญ่สว่างนะคะประธานคณะกรรมการอัยการนะคะหรือกอนะคะสวัสดีค่ะ
ไปกันที่ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณอมรรัตน์และสวัสดีคุณดนัยครับ
ครับครับ ครับครับครับคุณอรรถพลครับเห็นมีจดหมายน้อยๆแนะนำ 3ข้อไปที่คุณวงศ์สกุลอัยการสูงสุดนะครับ
ค่ะ อืม
ว่ากันแบบไฮไลท์ว่ากันแบบ ประเด็นเนื้อๆเลยนะฮะทั้ง3ข้อย่อเรื่องกำลังจะแนะนำกำลังจะส่งสัญญาณอะไรไปที่คุณวงศ์สกุลครับ
อืม
ครับอันนี้ต้องเรียนต่อคุณอมรรัตน์คุณดนัยนะครับ
ครับ
เนื่องจากว่าข่าวอันนี้เป็นข่าวที่ใหญ่มากแต่
ครับ
ค่ะ
เผอิญเกิดมาในช่วงที่จะวันหยุดยาว
ครับ
อืม
นะครับพอได้ยินข่าวผมไม่นิ่งนอนใจในฐานะประธานคณะกรรมการอัยการและท่านกรรมการอัยการอีกหลายท่าน
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับ
ก็รอจนกระทั่งเป็นวันเปิดของภาคเอกชนคือวันที่ 27 กรกฎาคม
ครับ
นะ แต่เป็นวันหยุดของทางราชการ
ครับ
ได้มีหนังสือไปถึงท่านอัยการสูงสุด
ครับ
ค่ะ
ปรากฏว่าท่านอัยการสูงสุดท่าน ไปราชการ ภาค 4นะครับ
ครับ
ก็เลยเอาหนังสือไว้ที่สำนักงานคณะกรรมการอัยการและได้มีการมอบถึงท่านเมื่อวันที่ 29 อยากเรียนว่าในประเด็นที่
ครับ
ตอนนั้นยังไม่ทราบว่าจะมีการตั้งคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริง
ครับ
นะครับ แต่มาภายหลังได้ทราบจากข่าวเมื่อวันที่ 26 ว่ามีการตั้งคณะทำงานแล้ว
ครับ
ค่ะ
และคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงขอ
ของอัยการ
ครับ
เรียนให้ คุณอมรรัตน์และคุณดนัยทราบว่า
ครับ
ในคณะทำงานตรวจสอบข้อเท็จจริงนี้มีคณะกรรมการ อัยการ คือกอนั้นถึง4ท่านนะครับ
สี่ท่านเลยเหรอฮะ
อยู่ในชุดตรวจสอบค่ะ
ครับประธานก็คือท่านรองสมศักดิ์นี้เป็นกอโดยตำแหน่งฐานะรองอัยการ
ครับ
สูงสุด คุณสิงห์ชัยซึ่งเป็นอธิบดีอาญาเป็นกอจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
ค่ะ
คุณชาติพงศ์เป็นอธิบดีอัยการสำนักงานคดีเศรษฐกิจเป็นอัยการจากการเลือกตั้ง
ครับ ครับ
และ คุณประเมศ เป็นอธิบดีสำนักงานคดีอาญาธนบุรีก็เป็น
ครับ
กอจากการเลือกตั้งครับ
ครับอืม
นะซึ่งพอเห็นมีการตั้งดังกล่าวแล้ว ทางคณะกรรมการอัยการก็เลยไม่มีความจำเป็นต้องตั้ง กรรมการหรือคณะทำงานตามอำนาจหน้าที่ของกอในมาตรา 30 วงเล็บ 8
ครับ
อืม
ซึ่งเราสามารถจะตั้งมาตรวจสอบได้
ค่ะ
ครับ
เพราะว่าบุคลากรที่เป็นคณะทำงาน7ท่านนั้นมีกอถึง 4ท่าน
สี่ อืม
ครับ
นะครับอันนี้ต้องให้ทราบเบื้องต้น
ครับ
ค่ะ
ครับครับ
แต่อย่างไรก็ตามด้วยความห่วงใยและมีประสบการณ์ในด้าน คดีมามาก
ครับ
นะครับขออนุญาตอธิบายว่าทำไมถึงต้องทำหนังสือ
ค่ะ
ครับ
ประการที่หนึ่งในการตรวจสอบนั้นไม่อยากให้ตรวจสอบการทำงานของพนักงานอัยการอย่างเดียวต้องตรวจสอบการทำงานพนักงานสอบสวนพนักงานอัยการและองค์กรที่เกี่ยวข้อง
ครับ ครับ
เพื่อยืนยันถึงความถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
และหลักนิติธรรม
ครับ
เพราะในกฎหมายอัยการคือพระบัญญัติองค์กรอัยการและพนักงานอัยการ ระบุไว้ชัดครับในมาตรา 8การปฏิบัติหน้าที่ขององค์กรอัยการต้องเป็นไปตามบทบัญญัติแห่งกฎหมายและ
ครับ ครับ
หลักนิติธรรม
ครับ
นะครับก็เลยบอกเน้นว่าต้องตรวจสอบหมดนะทุกขั้นตอน และประเด็นที่สองเมื่อตรวจสอบแล้วอย่านิ่งเฉย
อืม ครับ
นะครับระหว่างดำเนินการควรมีกลไกเหมาะสมให้อธิบายความเข้าใจต่อสาธารณชน
ครับ
ทราบทุกระยะเพื่อป้องกันสื่อและเผยแพร่ข้อมูลที่ไม่ตรงต่อความจริง
ครับ ครับ ครับ
นะครับคือให้ อย่านิ่งเฉย
ครับ
ค่ะ
นะครับก็ได้ทราบว่าท่านอัยการสูงสุดกำชับว่าให้ทำการตรวจสอบให้เสร็จภายใน7วัน
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เป็นเรื่องที่ดีและ
อืม
ครับ
ประการที่3ครับประเด็นนี้เป็นประเด็นสำคัญ
ครับ
ที่ต้องเน้น
ครับ
เมื่อได้ผลการตรวจสอบตามหนึ่งต้องจัดให้มีการแถลงข่าวหรืออธิบายที่กระชับแก้ได้ตรงประเด็นต่างๆที่สาธารณชนตั้งข้อสงสัย
ครับ
การปฏิบัติหน้าที่ของพนักงานอัยการได้อย่างถูกต้องตามหลักกฎหมาย
ครับ ครับ
และหลักการอำนวยความยุติธรรม
ครับ
ให้เป็นที่ประจักษ์แจ้งชัดต่อสาธารณชนทันที
ครับ
ในโอกาสแรกที่สามารถกระทำได้
ครับ
นะครับ
อืม
แล้วตอนท้ายนะครับที่เป็นประเด็นสำคัญรวมทั้งการแก้ไขปัญหาทันทีภายใต้กรอบของกฎหมายในกรณีหากพบปัญหาหรือข้อคาดเคลื่อนในการปฏิบัติหน้าที่ในขั้นตอนใดเกี่ยวกับการสั่งคดี
ครับ ครับ
ดังกล่าว นะต้องลงไปดูด้วยว่าเรื่องนี้จะมี
อืม
วิธีการอย่างไรถ้าการกระทำนั้นไม่ถูกต้อง
ครับ
ค่ะ
นะครับซึ่งอันนี้มีประเด็นซึ่งข้อกฎหมายซึ่งผมสามารถจะอธิบายได้
ครับ ครับ
ก็คือต้องไปพิจารณาว่าคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องนี้
อือฮึ
ถ้ามีพยานหลักฐานใหม่ตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา 147ในมาตรานี้กำหนดไว้ชัดครับ
ครับ
เมื่อมีคำสั่งเด็ดขาดไม่ฟ้องคดีแล้วห้ามมิให้มีการสอบสวนเกี่ยวกับบุคคลนั้นในเรื่องเดียวกันนั้นอีก
ครับ
เว้นแต่จะได้พยานหลักฐานใหม่อันสำคัญแก่คดี
อืม
ค่ะ
นะครับซึ่งจะทำให้ศาลลงโทษผู้ต้องหานั้นได้
ครับ
ถามว่าในกรณีที่สั่งไม่ฟ้องแล้วนี่เคยมีกรณีที่พนักงานอัยการได้มีความเห็นสั่งฟ้องในกรณีที่สั่งไม่ฟ้องแล้วก็ทางตำรวจเห็นชอบแล้วหรือไม่
ค่ะ
ครับ
มีครับ
มีไหมคะ
เป็น
ครับ
มี
คดีใหญ่ระดับประเทศเลย
ฮะ
ค่ะ
นะครับ นะถ้าคงทำจำกันได้ก็คือมีกรณีที่นายตำรวจ ถูกกล่าวหาว่ากระทำความผิดอุ้ม
ครับ
ค่ะ
เกี่ยวกับชาวต่างประเทศใช่ไหมครับ
ค่ะ
ในกรณีเช่นนี้พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งไม่ฟ้องทางสำนักงานตำรวจเห็นชอบต่อมามีการร้องไปยัง
ค่ะ
DSI
ค่ะ
เห็นมีพยานหลักฐานใหม่ส่งเข้ามา พนักงานอัยการเราก็สั่งฟ้อง
ครับ
แต่ต้องยอมรับความจริงว่าพอเอาเข้าจริงๆแล้วนะครับพยานหลักฐานดังกล่าวนี้ก็ยังไม่แสดงชัดว่าตัวจำเลยกระทำความผิดศาลพิพากษายกฟ้องครับ
ครับ อ๋อแต่ในสุดก็ยกฟ้อง
ครับอันนี้เป็นต้น
อืม
โอเค
ที่ให้เห็นว่าสามารถจะแก้ไขได้
อ๋อสามารถแก้ไขได้สรุปก็คือคดีที่บอกว่าสิ้นสุดไปแล้วนั้นก็ยังสามารถรื้อฟื้นได้เช่นกันถ้ามีพยานหลัก
ครับ
พยานหลักฐานใหม่
ฐานใหม่
พยานหลักฐานใหม่ตามมาตรา
อันสำคัญต่อคดีโอเค
147 นะครับ